ในการดำเนินงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราไม่ดูที่ตัวบุคคลนะครับว่าเป็นใครหรือว่าเป็นฝ่ายใด เราดูเพียงแค่ว่าทรัพย์สมบัติของประเทศนั้นได้มีการถูกบุกรุกหรือไม่
ที่เรามากล่าวโทษร้องทุกข์ของกรณี คุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
โตโต้ไปเอาเงินมาจากไหน ง่ายๆเลยในเชิงงานสังเคราะห์เอาเงินมาจากไหนมาซื้อไก่ไอ้ซื้ออะไรนะกุ้งอ่ะ จำนวนเยอะแยะมากมายเอาเงินมาจากไหนเอ๊ะแต่แปลกนะ เขาเป็นผู้สมัคร ของอนาคตใหม่นะเออแปลกนะไม่เงินใครอ่ะแสดงว่าคนนั้นต้องมีเงินนะ นะเอาเงินมา ขายกุ้งเพื่อหวังไว้ช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อสร้างอะไรสร้างภาพลักษณ์ของอะไรของม็อบให้ทำไมดีขึ้นอ๋อ ทำไมเลี้ยงเกม ว่าไม่ให้ลืมม็อบ นะในช่วงปีใหม่ก็ต้องไม่ให้ลืมม็อบหลักคิดแบบนี้กปปสเคยทำมาแล้วกปปสทำอะไรทราบไหมฮะ ในเชิงประวัติศาสตร์จัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก่อนจะเข้าเรื่องดังกล่าวเนี่ยก็เรียนหุ้นส่วนนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ vihok news ได้มีการปรับปรุงนะหลายประการนะไม่ว่าจะเป็นปกไม่ว่าจะเป็น Interlude นะครับไม่ว่าจะเป็น Title นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบต่างๆที่กำลังปรับ นะครับ Output Input นะที่เข้ามาในรูปแบบของรายการคงปรับโดยมีหลักเดิมนะครับคืองานวิเคราะห์ นะโดยจากปรากฏการณ์นะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์นะมีปรากฏการณ์วิเคราะห์เข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำการทีมงานนะพร้อมกับนายอินทั้งหลายนะช่วยกันคนละไม้คนละมือทำการปรับปรุงรายการเราไม่ได้เป็นสำนักข่าวที่เป็นบริษัทเอกชนนะครับเราเป็นองค์กร นะครับที่ทำมาเพื่อประโยชน์สาธารณชนนะเป็นมูลนิธินะครับเพื่อทำประโยชน์กับสาธารณชนเป็นหลัก ปัจจุบันนี้ก็มีคนที่มาทำในรูปแบบนี้เยอะมีก็หลายองค์กรเมื่อก่อนนี้ก็สู้อยู่เจ้าเดียวทำอยู่คนเดียวเลยทำอยู่กันเองไม่กี่คนช่วยกันคนละไม้คนละมือตอนนี้ก็มีหลายองค์กรก็ดีช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ พวกเราก็ยึดประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญแต่อย่างอื่นนะ จนถึงขณะนี้ผมต้องขอบคุณหุ้นส่วนนะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาต้องขอบคุณหุ้นส่วนเลยช่วยกันคนละไม้คนละมือคนนี้ก็น้อยลงขันกัน หุ้นส่วนก็คือสิ่งที่พวกเราร่วมกันคนละไม้คนละมือบอกต่อแชร์ต่อเล่าต่อสนับสนุนสถานีเท่าที่ทำได้ นะครับการตั้งมูลนิธิขึ้นมาแต่ผมพูดไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วตอนนั้นนะครับว่าจะตั้งมูลนิธินะก็ทำไม่ได้สักทีเพราะว่าโอ้ยมันไม่ง่ายฮะสุดท้ายก็ต้องขอทางทำขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวนะเพื่อป้องกันปัญหาทุกๆอย่าง นะครับจากองค์กรสื่อมวลชนกลายเป็นมูลนิธิแล้วก็ตั้งเป็นกระบวนการของสื่อมวลชนชัดเจน นะครับจากเอาจากประสบการณ์ที่เคยทำงานทั้งสยามรัฐข่าวสดมติชนช่องสามช่องเก้า ช่องเจ็ดนะแล้วก็ เคยทำ ไอ ที วี เคยทำช่องสิบเอ็ดอ่านข่าวอสมท สยามรัฐ สำนักข่าวรอยเตอร์ จากประสบการณ์ทำสื่อมามากมายนะก็มารวมทีมงานแล้วก็ทำขึ้นมา ทำสำนักข่าวทั้งนอกในประเทศมาแล้วนะครับ เอาละนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะไม่พ้นเรื่องของแม่ธนาธรเหตุการณ์แม่ธนาธรเกิดขึ้นหลังจากที่นะปารีณาไปแจ้งความร้องทุกข์นะให้ดำเนินคดีกับแม่ของธนาธรนะครับหลังจากที่ปารีณาก็โดนกลุ่ม นะ เรียกว่ากลุ่มของธนาธรเนี่ยไปแจ้งความเอาผิดเรื่องการบุกรุกป่าซึ่งก็ถูกดำเนินคดีต้องออกจากฟาร์มไก่ของเขาคราวนี้ก็เอาคืน นะแล้วก็ป่าไม้ก็เตรียมจะดำเนินคดีไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็รวมถึงเรื่องของ เยาวชนปลดแอกหรือว่าโตโต้ด้วยนะฮะซึ่งก็มีการเคลื่อนไหว ที่บริเวณสนามหลวงสุดท้ายก็โดนตำรวจจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในการดำเนินงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราไม่ดูที่ตัวบุคคลนะครับว่าเป็นใครหรือว่าเป็นฝ่ายใดเราดูเพียงแค่ว่าทรัพย์สมบัติของประเทศนั้นได้มีการถูกบุกรุกหรือไม่หลายต่อหลายครั้งที่การโพสต์กันใน Facebook ก็จะถามขึ้นมาว่ากระทรวงทรัพย์ทำอย่างนั้นไปแล้วหรือยังกระทรวงทรัพย์ทำอย่างนี้ไปแล้วหรือยังต้องขอเรียนว่าที่ผ่านมาทุกๆคดีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราได้ดำเนินการจนถึงที่สุดนะครับ
ที่เรามากล่าวโทษร้องทุกข์ของกรณี คุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับซึ่งเนื่องจากว่าทางกรมป่าไม้เนี่ยได้รับการร้องเรียนจากทั้งราษฎรในพื้นที่และก็จากคุณปรินาไกรคุปต์ด้วยนะครับทั้งสองส่วน ในส่วนของราษฎรเนี่ยมาร้องทุกข์เพราะว่ากรมไม้เคยจะไปสำรวจพื้นที่บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยเพื่อจะทำป่าชุมชนแต่ปรากฏว่าก็ไปเกิด เข้าไปพบว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์ นะครับก็เราทำป่าชุมชนไม่ได้ราษฎรก็เลยไปร้องเรียน นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคุณปรินาก็มาร้องเข้ามาเป็นเป็นเป็นโจทก์ร่วมด้วยนะครับว่าว่าออกเอกสาร โดยไม่ชอบแล้วก็มีการกระทำผิดกฎหมายนะครับเราก็ส่งเจ้าหน้าที่หน่วยพยัคฆ์ไพรพร้อมด้วยจากทางกำลังของบกปสสนะครับแล้วก็ทางกรมนในพื้นที่นะครับก็ไปตรวจสอบพื้นที่ตรวจสอบรายละเอียดตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดแล้วนะครับใช้เวลาตรวจสอบค่อนข้างนานพอสมควรนะครับเนื่องจากว่า ต้องตรวจสอบเอกสารกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งเป็นกรมพัฒนาที่ดินในเรื่องของแนวเขตป่าถาวรประมาณ ห้าคนที่ผอ.สุภาพได้แจ้งไป ใช่ครับก็ตอนนี้ก็ก็เป็นอำนาจนะครับก็จะได้ออกหนังสือทางข้อเท็จจริงต่อไปนี้กระบวนการ
สามประเด็นดังกล่าวที่เราตรวจสอบก็วันนี้เราก็ได้ดำเนินการตรวจสอบไปที่เราเสร็จแล้วในเบื้องต้นนะฮะแล้ววันนี้ก็มา ร้องทุกข์กล่าวโทษที่ทางบก
ที่ทางกรมป่าไม้มาร้องทุกข์ในวันนี้แล้วนะครับเราก็จะจัดให้พนักงานสอบสวนรับคำร้องทุกข์นะครับร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วก็ จะได้เสนอผู้บังคับบัญชานะครับเพื่อขออนุมัติทำการสอบสวน ต่อไปนะครับจะได้แต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน เพื่อดำเนินการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นว่าเจ้าที่ป่าไม้ไปลงตรวจพื้นที่นะครับแล้วก็ลูกของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะก็ ลงไปดูในพื้นที่ลูกท็อปนะก็ลงไปดูในพื้นที่ลงไปให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ได้สองมาตรฐานทำอย่างถูกต้อง มีการบุกรุกพื้นที่ป่า สองพัน กว่าไร่นะแล้วก็ มีให้เจ้าที่ป่าไม้ไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับกับแม่ธนาธรนะถ้าพบการกระทำความผิดนะก็เป็นเรื่องแรกนะส่วนปารีนา ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มีการร้องเพลงเต้นมีความสุขนะก็เป็นสไตล์ของปารีนาเขาโดนมาเยอะเนี่ยปารีนานะผมว่าเป็นผู้หญิงนักสู้นะเขาสู้สู้เหมือนเมื่อควรนะ ก็เป็นเด็กของลุงป้อมนะก็จัดคนละคนละหมัดเนี่ยเขาก็นักสู้สู้แบบ ทื่อๆตรงๆเนี่ยเขาก็เป็นนักสู้ของเขานะเขาก็เดินไปสำหรับปารีนานั่นคือแม่ธนาธรละก่อนหน้านี้ตัวธนาธรก็โดนไม่น้อยนะครับเรื่องของช่อ ปรากฏว่าปปชก็เตรียมชี้มูลนะครับเรื่องของ การจริยธรรมทางการเมืองที่หลังจากจบการศึกษามานะครับได้เป็นสสนะก่อนหน้านั้นตอนจบการศึกษาก็ไปชูภาพ ของพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ชี้ทำตัวไม่เหมาะสมก็โดนร้องเรียนเอาผิดเรื่องของจริยธรรมทางการเมืองก็จะโดนชี้ นะครับในส่วนของโตโต้ ซึ่งเป็นคนคนของใครก็เป็นคนของธนาธรนะเป็นผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่ นะครับก็โดนจับกุม ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่ามีคำสั่ง นะครับพรบควบคุมโรคนะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินห้ามการชุมนุมนะครับเพราะว่าเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นเขาไม่สนเขาก็จัดการชุมนุมสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาว่า ผิดพรบ ควบคุมโรคนะครับละเมิดคำสั่งดังกล่าวก็มีโทษจำคุกก็ออกคำสั่งโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งเป็นมาเป็นประธาน ในการควบคุมเรื่องนี้ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะถ้ามานำมาวิเคราะห์ก็เห็นว่าเฮ้ยมีทั้งแม่ธนาธร มีทั้ง ช่อนะครับมีทั้งแกนนำนะฮะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้สมบัติก็สมบัติซึ่งเป็นแกนนำของกลุ่ม เยาวชนปลดแอกเป็นกลุ่มฝั่งของเสื้อแดงก็บอกว่าเอ้ยโควิด สิบเก้า นะไม่มีจริงนะรัฐบาลสร้างสถานการณ์ขึ้นมาทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัวเพื่อไม่ให้มีการชุมนุมเกิดขึ้นนะเอาพรกกักโรคกักโรคขึ้นมามีเจตนาเพื่อที่จะ ไม่ให้มีการชุมนุมเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ตำรวจก็สุดท้ายก็ไปแจ้งข้อกล่าวหาจับกลุ่มแล้วก็ไปล้อมจับปรากฏว่าเกิดการปะทะกันนะเอาล่ะนั่นคืองานวิเคราะห์นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยอธิบายไว้ หลังวันที่ สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม เป็นต้นไป นะครับสี่วันเลยล่ะผมบอกไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองห้าประการนี้มันจะเกิดขึ้น ที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า ประเทศไทยติดมากขึ้นในเฟสแรกถึงสี่เท่าทั่วโลกติดมากขึ้นกว่าเดิมถึงสี่เท่านั่นคือคำตอบ นะครับที่ผ่านมาไอ้จุดยากๆเราผ่านมาตอนนี้เรามากขึ้นกว่าสี่เท่าแล้วหลังเขาดาวเนี่ยโอกาสจะมีการติดโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น นะครับถึงสี่เท่าตัวแล้วไม่น่าเกินสิบสี่วันนะรับรองมาแน่ๆเดินอาการแบบนี้เดินก็เรื่อยคือเขาพยายาม save แล้วมันได้แค่นี้แหละ นะครับคำถามคือจะล็อกดาวน์ไหมจะล็อกดาวน์ไหม ยังไม่ล็อกดาวน์เพราะอะไรไม่มีเงิน ไม่มีเงินอะไรเยียวยาเอาเงินที่ไหนมาเยียวยา นะฮะมันไม่มี นะครับก็ต้องใช้วิธีการตั้งแต่ ปิดจุดนะหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดตามลำดับอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำนะก็ทำละถูกต้องแล้ว นะคำตรีไม่ควรจะลงไปในพื้นที่เพราะลงไปพื้นที่เสี่ยงอันตรายไม่ควรทำในระหว่างนี้ นะครับเอาละ เรื่องของภัยการเมืองนะเป็นหนึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยใครไม่เชื่อ ส่งท้ายปีเกิดการปะทะเกิดขึ้นส่งท้ายปีแม่ธนาธรโดนส่งท้ายปีช่อจะโดนอีกแล้ว ส่งท้ายปีเกิดปรากฏการณ์ทางการเมืองการชุมนุมทางการเมืองเกิดการปะทะกลับขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในเชิงงานสังเคราะห์เราเห็นแล้วว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในภาคปฏิบัติการเขาต้องการอะไร โตโต้ไปเอาเงินมาจากไหน ง่ายๆเลยในเชิงงานสังเคราะห์เอาเงินมาจากไหนมาซื้อไก่ไอ้ซื้ออะไรนะกุ้งอะ จำนวนเยอะแยะมากมายเอาเงินมาจากไหนเอ๊ะแต่แปลกนะ เขาเป็นผู้สมัคร ของอนาคตใหม่นะเออแปลกนะเงินใครแสดงว่าคนนั้นต้องมีเงินนะ นะเอาเงินมา ขายกุ้งเพื่อหวังไว้ช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อสร้างอะไรสร้างภาพลักษณ์ของอะไรของม็อบให้ทำไมดีขึ้นอ๋อ ทำไมเลี้ยงเกม ว่าไม่ให้ลืมม็อบ นะในช่วงปีใหม่ก็ต้องไม่ให้ลืมม็อบหลักคิดแบบนี้กปปสเคยทำมาแล้วกปปสทำอะไรทราบไหมฮะ ในเชิงประวัติศาสตร์จัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่งานวัด งานวัดที่ไหนกลางกรุงเทพมหานคร แต่คราวนี้ เขาไม่มีกำลังพอ ก็ใช้กลยุทธ์การก่อกวนไม่ให้ประชาชนลืมก็ไปวางหลักไว้ที่ไหนไว้ที่สนามหลวง แล้วก็ปลุกเป็นกระแสขึ้นมาเพื่อไม่ให้ลืมม็อบ นะครับแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรเราเห็นกลับมาที่หลักเดิมกลับมาที่หลักเดิมเชิงสถิติก็คือมันก็มาอยู่ที่ ภัยการเมือง สถานการณ์แบบนี้ ผมได้เคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแกนนำม็อบไม่ว่าจะเป็นธนาธรไม่ว่าจะเป็นแม่ธนาธรคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด สุดท้ายอ่ะเข้าสู่กระบวนการโดนกวาดล้างจำได้ไหม นะในเชิงงานสังเคราะห์ก็ได้โดนกวาดล้างหมดแต่การกวาดล้างในยุคปัจจุบันเนี่ย นะมันต่างจากอดีตอดีตกวาดล้างเนี่ยจับปุ๊บยิงเป้าจับปุ๊บตัดคอเจ็ดชั่วโคตรสมัยก่อนแรกๆจับปุ๊บเจ็ดชั่วโคตร ตอนหลังมาจับปุ๊บยิงเป้า นะ ตอนหลังๆมาในช่วงสองสี่เจ็ดห้าประมาณสองสี่เจ็ดแปดก็ใช้วิธีการยิงทิ้งเลยยิงทิ้งกลางถนนเลย นะครับในยุคใหม่ยุคปัจจุบันยุคนิวมีเดีย ใช้วิธีการจับปล่อย สาวผู้บงการ เห็นไหมกลับมาหลักเดิมไหมฮะจับปล่อยสาวผู้บงการสาววงการนี่หมายความว่าไง ใครเกี่ยวข้องเนี่ย นะฮะก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายจะถูกดำเนินคดีซ้ายถูกดำเนินคดีขวาก็จะโดนแม่ธนาธรไปโดนบุกรุกป่าเห็นไหม จำได้ไหมฮะหลักเนี่ย ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเคยเรียนไว้เนี่ย การสั่งงานมาจากดูไบนะออกมาสองสายนะฮะสายที่หนึ่งนะฮะสายมาทางเจ๊สมพรตอนนี้เจ๊สมพรโดนแล้ว แล้วก็สั่งงานมาลูกชายเขานะอีกสายหนึ่งมาทางเสี่ยไก่เสี่ยไก่โดนละเสี่ยไก่ออกมาแล้วตอนนี้ไปอยู่กับเจ๊หน่อยตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาอีกพรรคหนึ่ง นะครับออกมาแล้วเสี่ยไก่โดนแล้วก็เป็นทีมงานของเขาที่ทำงานด้วยกัน นะครับตอนนี้ กำลังเขาอ่อนไปแล้วเขาถูกแบ่งแยกเป็นสองแล้ว นะครับการเมืองมันลึกนะ มันไม่ใช่ธรรมดาถ้ามองด้วยตามองเห็นโอ้ยแม่ธนาธรโดนโดนแล้วเป็นเพราะอะไรบางคนก็สะใจว่าดีแล้วบางคนเอาไปทำเขาทำไมมองเป็นหลายมุม แต่ถ้าเราจับหลักได้เรื่องใครผิดถูกเนี่ยเราดูดูในเชิงปรากฏการณ์เท่านั้นไม่ได้นะครับ มันมีที่มาที่ไปของมันลึกซึ้งกว่านั้น ผมเรียนแล้วไงในเชิงงานสังเคราะห์โดนกวาดล้างหมดอะ และชาติชนะแน่นอนเป็นไงเห็นการกวาดล้างยัง การกวาดล้างหลักที่เขาใช้เขาใช้หลักนิติรัฐกฎหมายที่รัฐกำหนด เห็นไหมเข้าสู่กระบวนการกวาดล้าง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 ไปเรื่อยๆนะครับ การกวาดล้างที่ว่าเนี่ย นะครับเป็นการกวาดล้างใน ในในกรณีไหนเป็นการบังคับใช้กฎหมาย พลาดเมื่อไหร่ก็ถูกหวยเมื่อนั้นบางคนบอกว่านี่เป็นคดีทางการเมืองหรือเปล่าเอาก็ที่ผ่านมาก็เป็นคดีการการเมืองเท่านั้นเป็นเรื่องราวทางการเมืองคนที่โดนก็คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเท่านั้น นะครับนะจากนี้ไปมันจะเป็นยังไงนะเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเนี่ย ม็อบไม่จบหรอก นะโควิด สิบเก้า จะระบาดไม่ระบาดม็อบจะมาคุณส่งคอยดูนะ นะผมท้าพิสูจน์เลยม็อบจะมาจะมาอีกยกหนึ่ง คราวนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณจะเห็นเสื้อแดงมาด้วย นะครับ แต่เขาจะเดินในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ ผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้เลย นะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะชนะแน่นอน นะครับคราวนี้จะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะผมใช้คำว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะพวกที่ออกตัวแรงไปสนับสนุนม็อบเป็นดารานักร้องนักแสดงกำลังโดนดำเนินการในรูปแบบของกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำ นะฮะฝรั่งเขาเรียกว่า social sanction หรือการต่อต้านทางสังคมเกิดขึ้น ตอนนี้เราคงเห็น นะครับคนที่อ้างเป็นนายทุนดารา มาเป็นนายทุนโน่นเนี่ยถูกดำเนินคดีตามกฎหมายหมดทั้งหนึ่งหนึ่งสองทั้งหนึ่งหนึ่งหก นะครับก็จับตามองให้ดีแล้วกันผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วเรื่องของแม่ธนาธรเรื่องของโตโต้ เรื่องของช่อที่กำลังจะโดนคดีเพิ่มเนี่ย มันคงเป็นตัวบ่งบอง บ่งชี้ นะครับว่าการกวาดล้างเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ หลังจากที่มีการดำเนินคดีกับแกนนำและตอนนี้กำลังสาวหนึ่งมุมการเพราะหลักที่เดินตอนนี้ จับปล่อยสาวผู้บงการนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหงหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหงหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน <laughs>